สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกันอีกครั้งกับ สิบสี่ Radio ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ใช่ครับ
ผมอัลลีชินครับ
ผมเด็กเป้าครับ
ผมเด็กนุกครับ
วันนี้เราจะมาทักทายแฟนๆนะครับ โดยที่ตอนนี้ของเต็มไปหมดเลย นี่เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย เหมือนจะมาจับฉลากหรือทำอะไรบางอย่างโอ้โห
ใช่ครับจับฉลากครับโอ้โห
โอ้โห
งานปาร์ตี้
มีนี่ อะไรวะเนี่ย มีนี่ฮอบบิท
ฮอบบิท
ฮอบบิท
โอ้โห
เออ
รู้สึกเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์เลย ไม่ใช่ เออ ช่วงนี้ก็แต่ละคนเป็นไงบ้างครับ ปีใหม่ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง ของเด็กเป้าเป็นไง
ไม่ได้ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
ก็ ไปญี่ปุ่นครับ มีของมาฝากเล็กน้อย
ของมาฝากนี่มีอะไรบ้างครับวันนี้ อ๋อ นี่ได้มาแล้วนี่
สนุปปี้
สนุปปี้
สโนปี้
คนเยอะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อ แล้วของเด็กนุ๊กแล้วครับ
ไม่ได้ไปไหนครับอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านนะครับ
ครับผม
ก็ส่วนผมเองนะครับ ก็สิงสถิตอยู่ที่นี่นะครับ
<laughs>
มาร่วมกิจกรรมกันก็ปีใหม่นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจครับ มีพ็อปจัดมาให้ดูหรูๆไว้ครับ เวอร์ๆนะครับ เราเน้นเวอร์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าละฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ ก็คือการ์ตูนที่เพิ่งจะปล่อยออกไปของเด็กมสามคนหนึ่งนะครับ เขาคือการ์ตูนของ อาร์ เวก เอง
เอาเว้ย
เป็นยังไงบ้างครับ เรตติ้งเท่าที่ความรู้สึกแล้ว เท่าที่ดู
ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ
ครับผม
สนุกสนาน
ใช่ครับดูเฮฮากันดีคนอ่าน
โอ้โห ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ที่เด็กมสองใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียว ขยับตัวเองมาถึงเลเวลนี้ได้
อืม
นะครับ แม้ว่าโอเคโดยเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้แต่งเองนะครับ มีเนื้อเรื่องให้ผ่านทางเด็กนุกนะครับ แต่ก็ถือว่าตัวของน้องเองพัฒนาได้ค่อนข้างดีนะครับ ทางผมเองส่วนตัวนะฮะ
ใช่ครับ
ขอชื่นชมด้วยนะครับขอชื่นชม
ใช่ครับ
อืม แล้วก็มีคนถามมานะครับ มีคนถามมาว่า แล้วจะมีตอนต่อไหม
โอ้โห
ยังไงดีเนี่ย ยังไงดี
อันนี้ขอเก็บเป็นความลับก่อนละกัน
เรา เฮ้ย เก็บเป็นความลับนี่เล่นของหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ความจริงคือ ไอ้พวกนี้เป็นแบบมุก ตอนแรกไม่รู้นะ เหมือนจะมาแบบตอนเดียวจบหรือเปล่า จะมีต่อหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดู
เอาจริงๆก็จบในตอนไปแล้วแหละ
อ้าว
มันก็จบไปแล้ว
อ้าว อย่างนี้ถ้ามีแฟนๆเรียกร้องเยอะ อยากจะอ่านต่อแล้วครับ จะมีต่อได้ไหม
ก็
ก็เป็นความลับใช่ไหม
ก็เป็นความลับอยู่ดีอะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
นะครับ
แล้วก็อยู่ที่ตัวคนวาดด้วยเซนเซแกจะแบบ
มัน เป็นไปได้
เป็นไปได้
ไหวไหม
มันเป็นไปได้
ใช่
นะครับ แล้วก็มีคนถามว่า เฮ้ย ถ้าจะรวมเล่ม มีเป็นเล่มขายไหม อันนี้ต้องขออภัยแล้วยังนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ยังนะครับ
อยากจะให้น้องๆได้ฝึกเขียน ฝึกทดลอง ฝึกอะไรกันหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็การทำการ์ตูนครั้งนี้ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ เรามีกลุ่มเด็กติวนะครับ ทั้งคุณแป้งนะครับ คุณหอม แล้วก็อีกน้องอีกหลายๆคนนะครับ ที่มาช่วยกันทำการ์ตูนด้วย
ใช่
นะครับ เราจะพยายามผลักดันให้น้องๆเนี่ยได้ทำงานเป็นทีมมากกว่า เพราะว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยที่แบบเป็น อ่า เป็นทีมที่ช่วยเหลือกันได้ จะสร้างมูลค่าได้ดีกว่าการทำงานคนเดียวนะครับ เรายังยืนยันที่จุดนี้ว่าเราต้องทำงานเป็นทีมนะครับ โดยที่เราจะทำหน้าที่สร้างระบบให้นะครับ แล้วก็น้องเข้ามาเทรน ก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย นะครับสำหรับใครที่อยากเจออาเวกหรืออยากจะแบบเฮ้ยมาเจออาเวกไหมหรือว่าวิธีติดต่ออาเวกนะครับสามารถมาเจอตัวเป็นๆได้ที่นี่นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าน้องอาเวกมีช่วยฝึกสอนอยู่ที่สถาบันด้วยนะครับเป็นการฝึกถ่ายทอดความรู้เพื่อที่จะไปสร้างผู้ช่วยต่ออีกทีนึงนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ทุกคนมี plan จะทำอะไรต่อหรือเปล่าครับปีสองห้าห้าแปดมีโครงการจะทำอะไรไหม
มีแน่นอนครับ
นอกจากแบบมีของเราเองนะครับมีคอร์สใหม่แน่นอนจะเปิดเดี๋ยวจะมีคอร์ส Pre-Anatomy for Manga เปิดอีกนะครับหลังจากวันอังคารนี้นะครับก็คือประมาณวันที่หกเจ็ดจะมีคอร์สใหม่เปิดขึ้นมาก็ใครสนใจรอติดตามโทรจองได้เลย
ใช่ครับ และแน่นอนครับ ฟรีอีกแล้ว
ฟรีเหมือนเดิม
ฟรี
ฟรีอีกแล้ว
ของฟรีต้อนรับปีใหม่
สุดๆครับ
ฟรีไม่พออาจจะมีขนมให้กินด้วย
เฮ้ยสุดยอดนะครับเออ
เออเอาสิอืม
นะครับและท้ายนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในคอร์สการเรียน Hong14cafe นะครับหรือ product หรือผลิตภัณฑ์นะครับสามารถที่จะติดตามรายละเอียดข่าวทางแฟนเพจได้เลยนอกจากนี้เราก็มีคลิปสอนวาดรูปจะมีทยอยคลิปเอ่อเป็นคลิป how to draw นะครับสอนวาดรูปทุกอาทิตย์อาทิตย์ละคลิปนะครับเพื่อให้เด็กต่างจังหวัดเนี่ยที่ไม่ได้มีโอกาสมานั่งเรียนที่เนี่ยได้ทดลองเรียนด้วยแต่มันก็ไม่ได้มีทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้ามีทั้งหมดก็ไม่ดีต่อครูผู้สอนคนอื่นๆด้วยนะครับแต่เราจะพยายามตัดที่มันสามารถฝึกเองที่บ้านได้นะครับให้มาลองดูกันก็เพื่อเป็นประโยชน์กับพวกท่านนะครับ
อืม ครับผม
อ่ะท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึงผู้ที่ดูอยู่ไหมครับ
ครับผม
ฝากอะไรดีอะ
อันนี้ยังตั้งชื่อให้ไม่สำเร็จเลย
น่าจะชื่อวิลสันนะ
วิลสันนะครับชื่อเท่ดีเหมือนกัน
คุณใหม่
คุณใหม่
หรือว่าจะชื่อฮิโร่ดีเพราะเบแม็กอยู่ข้างล่าง
โอ้
เฮ้ย
น่าจะเป็นทาดาชิก็ได้นะที่แบบโดนไฟลวกมา
เฮ้ย
โอ้โหย
spoil spoil ที่สุด
โอเค
โอ้
หนังมันจะออกจากโรงอยู่แล้ว
เรามีการตัดตรงนี้ออกไป เดี๋ยว
ตัดไม่ได้ครับมันสดขนาดนี้
อ้าวโอเคครับ
เอาเป็นว่าขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือไม่ว่าท่านจะอยู่ศาสนาใดนะครับดลบันดาลให้ท่านนะครับประสบความสุขนะครับความเจริญทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
สาธุครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ